อันนี้ก็หัวร้อนเกินไปเกี่ยวกับอาวุธปืนเหมือนกันเลยนะคะ หัวร้อนตรงที่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วกระบะมาเฉี่ยวชน
ครับ
ก็เลยแค้น เอาปืนหวังว่าจะไปยิงจะไปแก้แค้นเขา แต่สุดท้ายก็ยิงผิดคันโดนข้อหาไปด้วยค่ะ นี่คือวงจรปิดนะที่บ้านของผู้เสียหายนะ ที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องไม่รู้อิโหนอีเหน่อะไรด้วยเลยชายคนก่อเหตุเดินมาแล้วค่ะ ตอนแรกเหมือนเดินมาสำรวจเหมือนหาใครหรือเปล่าไม่รู้นะ
เออเดี๋ยวมามองๆก่อน
เออสักพักก็เดินออกไปบริเวณด้านหน้าบ้านก็ก็จะไกลลิบออกไปบริเวณด้านหน้านู่นสว่างๆที่มีรถผ่านนะคะ แล้วก็ตามด้วยเสียงปืนดังขึ้นประมาณสักสามนัดได้ นี่เจ้าตัวลั่นไกออกมา วงจรปิดอีกมุมจะจับภาพตอนที่เจ้าตัวหลังจากก่อเหตุนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์หนีแล้วนี่ไปถึงตรงนี้ปั๊บแล้วก็กลับรถแล้วก็หนีหลบหนีไปเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บางละมุงจังหวัดชลบุรีตอนเที่ยงวันที่หนึ่งมีนาคม
อืม
นี่ค่ะพอเขาตรวจสอบดูรถกระบะที่จอดอยู่ที่บ้านน่ะเห็นไหมเป็นรูเลยด้านหลังนะคะหนึ่งรูแล้วก็ที่ยางล้อหลังด้านขวาอีกหนึ่งนัดด้วยกันยางแบนเลยนะคะต้องตามหาตัวคนร้ายอันนี้ก็ต้องเก็บหลักฐานก่อน จนกระทั่งต่อมาค่ะ นายสุภกฤษนะคะหรือว่านายแม็กอายุสามสิบสามปีผู้ก่อเหตุ เข้ามอบตัวเลยนะที่สภ.หนองปรือพร้อมกับของกลางทั้งปืนพกสั้นจุดสามแปดกระสุนปืนปลอกกระสุนปืนสามปลอกนะคะแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ที่ก่อเหตุด้วย ตัวในแม็กเขาเปิดปากยอมรับว่าสาเหตุที่ยิงเพราะว่าเข้าใจผิด
อืม
คิดว่ากระบะคันนี้เป็นคันที่มาเฉี่ยวชนมอเตอร์ไซค์เขา เขาแค้นเขาก็เลยเอาปืนเนี่ยกะมายิงเออระงับความแค้นตัวเองด้วยวิธีนี้อะเนาะ
โอ้โฮ เออ
ขณะที่เจ้าของรถกระบะค่ะเป็นผู้เสียผู้เสียหายรถกระบะคือรถกระบะที่ไม่รู้เรื่องอิโนอิเนนะไม่ใช่คันที่ไปเฉี่ยวเขานะ
ใช่ครับเนี่ย คคันเนี้ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยกับเขาเลย
เออเขาบอกแบบนี้นะคะว่าหลังจากเกิดเรื่องคนก่อเหตุได้เข้ามาขอโทษแล้วยินยอมชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดนะคะและยอมรับว่ายิงรถผิดคันเพราะสีรถมันดันไปเหมือนกัน
อืม
เออแล้วที่ทำลงไปเนี่ยทางด้านคนก่อเหตุบอกว่าเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบโมโหที่กระบะมาเฉี่ยวมอเตอร์ไซค์ของตัวเองค่ะ
มีอาการแบบอารมณ์ชั่ววูบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รถเขาไปเฉี่ยวกันก่อนเหรอครับรถ
ไม่ไม่คือ
หรือเขาจำผิดครับ
ร ถคนละคัน
จำผิดคัน
รถคนละคัน
เอารถคนละคัน
สีมันเหมือนกันหรือยังไงครับ
สีเหมือนกันใช่ไหมแสดงว่ายิงผิดคันถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อคือยิงผิดคัน
ค่ะ
อ๋อเข้าใจผิดว่าอย่างนั้น
ค่ะก็ตกใจเหมือนกันค่ะเพราะว่าไม่ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ เพราะว่าเรื่องมันสมควรที่จะคุยกันได้ค่ะ
เออหัวร้อนจังเลยแล้วขี่มอเตอร์ไซค์เอาจริงไม่เคยเจอรถเฉี่ยวบ้างหรอ
ครับ นั่นสิ
คือคือมันเป็นคือเราไม่ได้ว่าอยากให้เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมแต่มันเป็นสิ่งที่มันก็เกิดขึ้นได้อยู่แล้วถ้าเกิดขึ้นแล้วคุณใช้วิธีนี้เนาะในการแก้ไขปัญหา
ครับ ใช่ โอ้ มันก็รุนแรงเกินไป
ใช่ค่ะตำรวจก็นำตัวนายแม็กดำเนินคดีสามข้อหาเลยนะคะทำให้เสียทรัพย์พกปืนกระสุนในที่ทางสาธารณะแล้วข้อหายิงปืนในที่สาธารณะด้วยค่ะ
ครับผมนะ